ผู้สืบทอดกิจการปลากระป๋องจากไปแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับทายาทของปลากระป๋องในวัย 42 ปีที่จากไปด้วยโรคมะเร็งค่ะ วันที่ 6 กรกฎาคม 2564 มีผู้ใช้ Facebook ได้มีการโพสต์ภาพดร.ไกลเสริมโตทับเที่ยงทายาทปลากระป๋องปุ้มปุ้ยพร้อมทั้งระบุข้อความว่าแด่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนไกลเสริมโตทับเที่ยงได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วเมื่อคืนนี้เดี๋ยวรายละเอียดเราจะรีบแจ้งให้อีกทีเสริมหลับให้สบายนะเพื่อนยังไม่รู้จะเขียนถึงว่ายังไงดีมันเยอะแยะไปหมดรอแป๊บนะคิดถึงทางด้านของนายไกลเสริมโตทับเที่ยงอายุ 42 ปีเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลในจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปลากระป๋องตราปุ้มปุ้ยโดยเจ้าตัวจบปริญญาเอกสาขาเทคโนโลยีธุรกิจและนวัตกรรมในการจัดการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำงานในสายบริหารดูแลกิจการของครอบครัวต่อมาในปี 2562 ได้ลงตำแหน่งสสพรรคพลังประชารัฐในเขต 24 พื้นที่ทุ่งครุราชบูรณะและได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดค่ะกับล่าสุดดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าครอบครัวของนายไกลเสริมจะตั้งศพสวดอภิธรรมณศาลาวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารนั่นเองค่ะอยู่แขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันที่ 6-8 กรกฎาคม 2564 และทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 9 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ในเวลา 17 นาฬิกาตรงทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ